สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะแม่ใหญ่แอ๊กเข้า สวนครัวนะคะ นี่คือผักสวนครัวเน้นผักสวนครัวนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กเน้นการปลูกผักบุ้งนะคะ เวลาว่างๆ เวลา ว่างๆมาก็จะปลูกผักบุ้งเอาไว้ นี่ ก็จะมีหอมบัว หอมบัวปลูกไว้เริ่มสวยแล้วนะคะ ก็จะปลูกสลับสับแซมกันไป อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กเรียกอะไรนะ มันปลูกผักรวมน่ะ กินได้ หลายๆอย่างผักในบ้านนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กชื่อว่า สะอโนดาตนะคะ มันมีทุกอย่างเลยในเนี้ย ใครเคยชมคลิปติดตามก็จะเห็นนะคะ นี่เชิญชวนพวกเราทุกคนนะคะมาปลูกผักกินแบบง่ายๆ เนี่ย ผักบุ้งเป็นแปลงเลยนะทำไมถึงเยอะขนาดนี้ ใครที่เป็น FC แม่ใหญ่แอ๊กนะ จะเห็นแม่ใหญ่แอ๊กปลูกเลี้ยงกระต่าย นะ ปลูกเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ก็กินทุกอย่างนั่นแหละที่มี ในบ้านในสวน คนกินอะไร สัตว์ที่บ้านก็กินอันนั้นด้วยนะคะ นี่ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะเก็บผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวหมุนไปหมุนมาหมุนตัวให้ชม <laughs> มีแต่ผักบุ้งทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เก็บ ก็ว่าจะตัดยอดผักบุ้งเอาไปฝาก สัตว์เลี้ยงนะคะ เนี่ย วันนี้จะเก็บแบบ ตัดเอาแต่ยอดนะคะ เดี๋ยวไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนี่ยแม่ใหญ่ก็จะใช้กรรไกรหนีบ แต่ถ้าจะถอดทั้ง หลุมเลยก็ได้นะแม่ใหญ่แอ๊กปลูกใส่น้ำแต่นี่ ก็จะเอาแต่ยอดเนี่ยใช้กรรไกรตัด <laughs> มัน โน้มเอียงลงมา ยอดสวยมากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะขอเก็บก่อนค่ะ ก็จะเลือกเอาแต่แบบเขาเรียกอะไรนะ เลือกเอาแต่ วันนี้เลือกเอาแต่กิ่งที่มันใหญ่ๆอวบๆที่เขาจะเลื้อยแล้วเขาแตก ยอดออกมา ก็เหลือไว้กินนะคะ ให้เขาแตกยอดใหม่ ก็จะเลือกเอาแต่ยอดใหญ่ๆ อ้าวมีหนอนมาด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนชัดๆนี่ไงโอ้โอ้ออกไปเถอะ เอาไปทิ้ง ไม่เอาแล้ว เนี่ย ก็จะ เอามาใส่ตรงนี้